วันนี้จะนำท่านผู้ชมไปตามรอยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปรมาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรม สายพระกรรมฐานพระป่า มีคำกล่าวว่าที่ใดที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตไปปักกลด ที่นั่น มักจะเป็นวัดในเวลาต่อมา วัดวิมลนิวาสก็เป็นอีกวัดหนึ่ง ที่ก่อกำเนิดขึ้นมาจากแนวทางนี้ ในอดีตปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้เดินธุดงค์ผ่านบริเวณโนนบ้านหนองแก่ ซึ่งเป็นป่าดงทึบ มีต้นไม้นานาพันธุ์ขึ้นปกคลุมหนาแน่น เป็นที่เกรงกลัวของชาวบ้านเพราะเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใครมาทำอะไรมิสมควรมักจะมีอันเป็นไป หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พำนักปักกลดอยู่บำเพ็ญสมณธรรมที่นี่นานถึงห้าเดือน จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เวลาล่วงเลยมาสองปี มีภิกษุนามว่าอ้น พร้อมด้วยคณะชาวบ้าน ได้ก่อตั้งสำนักสงฆ์ชื่อวัดหนองแคตามชื่อหมู่บ้าน ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นชื่อวัดวิมลนิวาส วัดวิมลนิวาสมีเจ้าวาดมาแล้วถึงเก้ารูป ปัจจุบันมีพระครูวิมลบุญโกศลเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สิบ ได้พัฒนาวัดเรื่อยมา วัดวิมลนิวาสได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับประกาศเป็นวัดอุทยานศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับการประกาศเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และได้รับประกาศเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันทางวัดกำลังก่อสร้างอุโบสถพุทธชยันตีอนุสรณ์ อุโบสถหลังนี้ถือว่าเป็นสุดยอดสถาปัตยกรรมแห่งพุทธศิลป์ ลักษณะเหมือนอุโบสถอยู่บนเขาข้างล่างเป็นถ้ำ บันไดเดินขึ้นอุโบสถทั้งซ้ายและขวามีพญานาคขนาดใหญ่ ที่แปลกกว่าที่อื่นใดคือพญานาคมีปีก ประตูทางเข้าด้านหน้าอุโบสถหรือประตูชัยอุโบสถที่โดดเด่นคือ เป็นงานหล่อสำริดโบราณดุลลายโลหะเงิน งบประมาณเบาๆเฉพาะประตูด้านหน้าอุโบสถนี้เพียงหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเอง และหน้าต่างทุกบาน ก็อยู่ในลักษณะเดียวกัน ทุกวันนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างตกแต่งทั้งภายนอกและภายใน คาดว่าเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ จะเป็นอุโบสถที่งดงาม และมีคุณค่ามากที่สุดอีกแห่งหนึ่งในภูมิภาคแถบนี้ วัดวิมลนิวาส บ้านหนองแก ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพุทธศาสนิกชนและชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
D J Erwin.